สวัสดีครับผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณโรจน์นะครับ แล้วก็อยู่กับคุณลุงทองอยู่ตรงนี้นะสวัสดีครับลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงทองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมมาชมสวนของลุงทองนะฮะคุณลุงครับ ปัญหาตอนนี้ที่ไร่ที่สวนทุเรียนของลุงมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ปัญหาของผมก็คือ ใบมันไม่มีทีแรก
อืม
แล้วก็ใช้ยาคุณโรจน์เขา เอายาคุณโรจน์เขามาฉีดอยู่3 เที่ยว
ครับ
ก็รู้สึกว่าใบมันก็แตกดีขึ้นมา
โอ้ นะฮะแล้ว
ใบมันดีขึ้นมานะ
แล้วได้ใช้3เที่ยว
3 เที่ยว
พ่นครั้งละกี่วันครับ
กี่วันพ่นครั้ง
ก็อยู่ประมาณ7 วัน
7 วันพ่นที
7 วันถึง10 วันอะไรแบบนั้นแหละ 7 วัน
อ๋อ
ครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว เรากับคุณลุงกับคุณโรจน์เดี๋ยวเดินชมสวนลุงอีกด้วยกันนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปชมสวนลุงต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ
นี่ครับพี่ เดี๋ยวผมอยากให้ดูว่าเนี่ยมันเริ่มฟื้นนะอาการเริ่มฟื้นแล้วเนี่ยที่พ่นจุลธาตุนะเริ่มฟื้นครับเนี่ยเริ่มฟื้นนะเริ่มฟื้นหมดลองดูฮะ
อืม อืม
ลองดูให้ทางต้น
นี่
ครับเริ่มฟื้นแล้วครับแต่ข้างต้นเลยครับเนี่ย
อืม
แต่ธรรมดามันจะแห้งเนาะกลัวทิ้งกิ่งครับพี่ลองดูยอดนะซูมด้านยอดบน ปลายๆเขาออกไปอ่อนหมดเลยครับเนี่ย ฟื้นแล้วครับ อย่างนี้ชื่นใจหน่อย
อืม
กันเลยอ่ะ โอ้มันแตกใบครับ อย่างนี้จับได้เลยพี่ เนี่ยพี่วิรัตครับเนี่ยอย่างเงี้ยสัญญาณดีนะพี่วิรัตพี่ดูนะฮะเนี่ยถ่ายอย่างนี้ดูนะเห็นไหมฮะ เนี่ยแตกกิ่งพึบแล้วฮะเนี่ย ที่มันเคยเป็นโรคไม้มันจะออกอาการโรคไม้กวาดครับที่เราไม้กวาดฟื้นหมดแล้ว เนี่ยแตกเปี้ยเลย ลุงแกชุดแรกแกหว่านโดโลไม้ไปเอ้ยแกหว่านยูเรีย ไปต้นประมาณกี่ขีดครับลุง
ต้นละร่วมโลนะ
โอ้แล้วก็สูตร16บวกกันเนาะ
เออ
ครับ
แล้วบวก
แล้วก็มี12 3 6เนาะลุง แล้วก็ ที่ผมเอาให้มาใส่ให้ลุงไอ้
ไม่ใช่ที่เขาใส่ที่แรกก็คือให้มันตื่นตัวหน่อยไหม
อ๋อ ฮะ
ใส่ไอยูเรียนจะตื่นตัวเร็วหน่อย
ยูเรียกับ
เออ
สูตร16ลุงนะ
จ้ะ
แล้วก็ไอ้แรกใส่สองหนลุงนะไอ้ตัวผงนั่นฮะ
เออ ตัวผง
ครับ เนี่ยครับลองดูฮะเริ่มฟื้นครับพี่เริ่มฟื้น
จริงๆสภาพดินของแปลงนี้กับของแปลงของโรจน์ ไม่ต่างกันมากใช่ไหม
ไม่ต่างพี่ลองดูฮะเนี่ยดินของลุงเป็นดินทรายนะพี่ลองดูได้เลยฮะเนี่ยดินทรายนะครับ
อืม อืม
ดินทรายอย่างนี้พี่ดูนะฮะทรายจริงๆนะ
ครับ
ทรายเนี่ยมันจะขาดธาตุจุลธาตุอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะฮะโดยธรรมชาตินะ
อื มมันขาด
อันนี้เคสนี้อยากให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยแล้วเริ่มฟื้นลุงแกฉีดเองนะครับเนี่ยลุงแกอายุ60กว่าแล้วแกทำเองฮะ
70 แล้ว
อืม
70แล้วนะ
70แล้ว <laughs> ลุงทองนะ
ลุงทำเองครับเนี่ยฮะ
<laughs> ทำเอง
นี่ครับเพื่อนๆลองดูเนี่ยลักษณะนี้ครับ
ครับ ไหนไหนไปดูต่อ
เมื่อก่อนเราไม่รู้กันนะเนี่ย
เนี่ยมันไม่ยอมเกิดอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหาเนี่ยตรงหวานโดโลไม้เนี่ยอาการพวกเนี้ย
อ่า
เนี่ยอาการพวกเนี้ยมันเป็นขาดธาตุสังกะสีพี่
มันไม่เกิดมันไม่เกิดนั่นแหละ
นี่
เดี๋ยวพี่ดูฮะ ที่เพื่อนๆเห็นลูกรังเนี่ยลุงแกมาเติมทีหลังนะครับเนี่ยมาเติมทีหลัง จริงๆดินเดิมเป็นดินทรายนะครับเนี่ยเป็นดินทราย นะดินทราย
อ๋อ
เนี่ยดินทรายอย่างเงี้ยนะมันจะขาด
อ๋อนี่ ดูทุเรียนนะเห็นไหมฮะ เนี่ยดูที่ว่าสภาพ
เนี่ยพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะสภาพคือเป็นแบบนี้นะตอน
อืม อืม
ตัดลูกหมดเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วกำลังแตกอย่างที่เห็นเนี่ยกำลังแตกครับ
อืม อืม
เนี่ยอีนี่ก็แตก
ครับ
เออ
เลย
นี่กำลังแตกเนี่ยสภาพนี้กำลังแตกแล้วเนี่ย อันนี้กลัวถ่ายไม่เห็นท่านเองกำลังแตกหมด
อ่า นี่เห็นอยู่
ครับ พี่ต้องถ่ายพี่ถ่ายกิ่งนี้ได้ไหม
นี่
แต่อย่างนั้น
อ่าอันนี้คือแตก
เนี่ยพี่กิ่งเนี่ยกำลังแตกพี่
ยอด ส่วนข้างบนนี้ก็แตกยอดเยอะอันนี้แตกยอดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะ
กำลังแตกทั่วต้นแล้วเนี่ยฮะ ครับ ดูถ้ากำลังแตกสังเกตดีๆจะเห็นนะกำลังแตกทั่วต้นเลย
อ่าอ่า
ฝากเพื่อนๆฮะให้ใช้เลยครับจุลธาตุนะครับหาซื้อใช้เลยครับ
อ่า อ่า
เนี่ยต้นนี้มันจะตายแล้วนะ
นะเนี่ยนะเนี่ยมันจะตายแล้วเริ่มฟื้น
อ่าอันนี้ลุงบอกว่าจะตายแล้วต้นนี้
เนี่ยจะตายเนี่ยมันฟื้นมาแล้วเนี่ย
พี่ลองซูมดูนะ เดี๋ยวพี่ลองซูมนะครับเนี่ยแตกทั่วต้นแล้วเนี่ย ครับ
อ๋อ
ลองเดินดูเลยครับพี่เนี่ยเดินดูเลย
เนี่ยมันฟื้นมาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ผมว่าส่งสัญญาณดีครับเนี่ยปีหน้ายังไงได้กินฮะ
อืม
ต้นนี้อาจจะได้กิ่งได้กินมั่งอยู่ต้องลองดูอีกทีฮะ
โห
เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรพี่ครับมันจะกลัวเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรนะ
อ๋อเนี่ย
กลัวจะเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเราไม่ทำอะไร
เนี่ยโอ้นี่
ต้องหว่านจุลต้องพ่นจุลธาตุครับ
นี่ครับผู้ชม อันนี้คือเรามาชมทุเรียนแบบ
เนี่ยฮะ ครับ
เนี่ยเพิ่งจะแตก
เพิ่งจะแตกครับเนี่ยฮะอยากให้เพื่อนๆดูฮะเนี่ยเคสนี้เลย
อืม อืม
นะพี่ดูซูมห่างๆเลยพี่
ทีนี้เราจะมาดูห่างๆนะสภาพต้นนี้นะครับ
ดูห่างเลยครับว่า ดูเลยครับเนี่ยผมว่าปีนี้เดี๋ยวอีกประมาณเดือนเดี๋ยวมาตามมันใหม่ฮะ
อืม
ผมจะเอาโดลไม้มาให้ลุงด้วยหวานโดลไม้
เนี่ยต้นนี้มันกำลังเริ่ม
โอ้โหนี่
ครับ
มันเริ่มจะแตก
โอ้ตอนนี้ฟื้นเนี่ยนะ เนี่ยพี่วิรัต
นี่ก็มันเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วงแงงงแงงแงงเนี่ย
เริ่มฟื้นหมดครับพี่เห็นไหม เนี่ยดูที่หนักๆเคสหนักๆเลยฮะเนี่ย
เออ
มันจะตายแล้วเดี๋ยวตะกระปลูกมาเนี่ยต้นมันใหญ่แต่ไ
ฮะ
คือ
ม่ได้ผลเลย
ลุงผมถามลุงตรงๆเลยฮะทุเรียนถือว่าป่วยมากใช่ไหมฮะ
ป่วยมากเนี่ย
อือหือ
มองดูแล้วเนี่ย ก็ดูสภาพเนี่ยสภาพมันเพิ่งจะแตกกิ่งเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาเนี่ย
เออลุงเห็นปัญหาทุเรียนของลุงเป็นอย่างนี้แล้วครับลุงมีความรู้สึกยังไงตอนแรกอะ
โอ้ยก็หมดแรงเหมือนกันนะ
นะ
เหนื่อยแรงทำเหนื่อยแรงแล้วไม่ได้ผลประโยชน์
มัน นะ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ท้อเหมือนกัน
อืม
ลุงแกไม่รู้ผิดพลาดตรงไหนฮะตอนกำลังเป็นดอกลุงนะช่วงนั้นมันใบมันร่วงหมดเลยครับ
แล้ว
พอมี
ใบไหม้
อืม
นี่ครับ
ดอกมาปั๊บใบร่วง
ครับ
ทิ้งดอกหมดเอาเราทำใบใหม่ไม่ทัน
อืม
ไม่ทัน
อืม
ตอนนั้นผมไม่ได้เข้ามาเลยครับไม่งั้นไม่โทรมอย่างนี้หรอกครับ
ร่วงหมด
คนที่มาปล่อยยาก็ไม่ได้มาดูมาอะไรฮะตอนนั้น
อืม
เขา โหถ้ายาก็แพงยาก็แพงสุดๆ
มันขาดการต่อเนื่องนะ ครับ
คือประกอบกับทุเรียนปีสองปีเนี้ยราคาแพงมาก
ทุเรียนแพงจริงแต่
ยา
แต่
ว่า
แพง
เราความรู้สึกเรามาเจอทุเรียนเราเป็นแบบนี้ความรู้สึกมัน
อืม
อืม นี่ผมเองเพิ่งมาเห็นวันแรก
เนี่ย เนี่ยพี่วิรัตครับพี่ดูเนี่ยเริ่มฟื้นพี่
ดูมันดูไม่ได้ เนี่ยมันกำลัง
อืม
คุณลุง
ฟื้นเนี่ยมันขึ้นต้นแตกใบมา
ใช้อาหารพืชได้ 3 ครั้ง
อืม
แล้วเนี่ย
จุลธาตุได้3ครั้งครับเนี่ยเริ่มมาฮะ
อ๋อ
ผมเพิ่งเข้ามาครับเพิ่งมาดูให้ลุง
นี่คุณรถเพิ่งเข้ามานะครับแล้วมาดูของลุงนะ
ครับ แต่อีก
ผมเห็นผมตกใจมากถามจริงบอกตรงๆนะตกใจว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอก็อยู่ใกล้ๆกันได้เอง
เนี่ย คุณ ลุงบอกต้นเนี้ยที่แรกว่านึกว่าจะตายฮะเริ่มฟื้นเดี๋ยวเราจะเอากันให้ฟื้นฮะโอ้โหกว่าจะได้มา
อืม คือ พื้นที่แปลงนี้กับแปลงของโลดไม่ได้ไกลกันเลยอยู่ในพื้นที่
ไม่ได้ไกลฮะดินก็เหมือนกันครับดินทราย
ใกล้เคียงกัน ผมก็เลยว่าผมตกใจเนี่ยพอมาเห็นแล้วโอ้
แต่กล่าวว่าฟื้นครับพี่
แต่ว่าโอเคอ่ะตอนนี้ก็แตกใบอ่อนเยอะเลยเห็นแล้วแต่ก็ชื่นใจ
แตกไว้อ่อนเยอะ
เนี่ยพี่รักครับดูต้นนี้พี่
เนี่ยดูต้นนู้น
โอ้โหเนี่ยไปดูต้นนี้ลุงไปเราไปดูตรงนี้
นี่ครับที่แรกก็เป็นอาการนั้นนะฮะอาการจากต้นนั้นนะครับเนี่ยฮะ
อ๋อนี่ต้นนี้ก็แตกใบอ่อนเยอะมาก
ใช่พี่กำลังไปอ่อนเนาะพี่ดูนะครับอาการเดียวกันสองต้นเนี่ย
เดี๋ยว ครับ
ต้นนี้ก่อนนะต่อไปเดี๋ยวถ่ายต้นนู้นพี่
ครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะก็ให้จบในคราวนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำซ้ำนะฮะอีกประมาณสัก
จำไว้ ครับ เดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งเรามาทำครับมาทำซ้ำที่นี่แล้วมากับลุงเนี่ยแหละวันนี้ลุงอยู่ในถอดเสื้อเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องใส่เสื้อนะครับ
นะเดือนครับ เซ็กซี่หน่อยวันนี้เซ็
เดี๋ยว
<laughs> วัน
กซี่หน่อยครับ
รีบรีบ
นี้เซ็กซี่หน่อย
รีบ
นี่ครับพี่ลองดูครับลองดูนะ
ไป
ไม่ได้นัดลุงก่อนนะครับวันนี้นะ
ไม่ได้นัดเลยวันนี้มา
ครับ
ไหน
พอดีพี่ว่างก็เลยมาเลย
มีตรงไหนจุดโอ้โหเห็นทุเรียนแล้ว
เพราะเนี่ยโดยรวมพี่โดยรวมโดยรวม
คือทุเรียน8 ปีนะเพื่อนๆครับมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยครับ
พี่ดูครับเนี่ยกำลังออก ครับ
นี่ฮะ
ต้นมันใหญ่ต้นสมบูรณ์
ครับ
โอ้โหทุเรียน8
นะ
ปีมัน
ครับ
จริงๆมันควรได้ตังค์เยอะมากอ่ะผมว่ามันเคี่ยวมากอ่ะจริงๆนะ
ตอนนี้เริ่มมาแล้ว ครับ ฮะ
โอ้โห
เริ่มแล้วพี่เริ่มแล้วเริ่มดีผมว่าเริ่มดีครับพี่เนี่ยเริ่มดี สัญญาณเริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาดีฮะ
แต่ว่าเราเห็นเลยว่าใบอ่อนขึ้นเยอะมาก
ครับครับ แหมเดี๋ยวไปด้านนู้นไปดูสวนข้างๆครับสวนข้างๆไม่ได้ใช้
ครับ เราเจอแต่ไอ้ทุเรียนสวยๆวันนี้ขอมาดูทุเรียนที่มันคุณลุงบอกว่ามันคือถอดใจเลยว่างั้นเถอะ
สวยๆฮะ ครับ
หัวใจเนี่ยมันเพิ่งจะขึ้นเนี่ยใบมันเพิ่งจะขึ้น
ครับ
ตามคุณลุงดีกว่า
มา เนี่ย
ก็เห็นแล้วนะสภาพโดยรวมนะโดยรวมคุณโรจน์ครับตรงนี้ก็อยากจะเชิญตรงนี้นิดหนึ่งนะ มีแนวทางแก้ไขยังไงครับ
คือตอน
มาดูเงี้ย
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวคือคุณลุงแกแก่เนาะแล้วโดลไม้มันฟุ้งมันเข้าจมูกแกฮะผมก็ว่าจะไว้ให้
อืม
น้องของผมนะมาหว่านโดลไม้ให้คุณลุงฮะ
อืม
คือทางดินน่ะดินทรายเนี่ยต้องแก้ด้วยปูนโดลไม้อย่างที่ผมบอกประจำเนาะ
ครับ
แล้วก็พ่นไอตัวจุลธาตุนะครับ
อืม
จุลธาตุคือเหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสี
ครับ
พวกนี้ครับต้องพ่นต่อเนื่องฮะแต่อย่างเงี้ย
อันนี้พ่นต่อเนื่อง
ต้อง คือจุลธาตุส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องเพิ่มสังกะสีต่างหากอีกนะฮะเพราะว่ามันขาดเยอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทางดินเนี่ยงด8 24เลยครับปีนี้ว่าจะให้ลุงงดคุณลุงงดเลยฮะธาตุอาหารตัวกลาง
คือ8 24 24งดเลย
จะให้คุณลุงงดฮะจะผสมปุ๋ยใช้เองฮะ
อืม อ๋อ
15 10 5 20ฮะตอนเร่งดอกปีนี้จะใช้อย่างนี้ฮะ
อ๋อ15 20
ครับจะไม่ใช้8 24 24แล้วครับเพราะว่ามันมีปัญหาแน่นอนนะเนี่ย
อืม
ต้นมันจะโทรมฮะและอย่างรับประกันออกดอกแน่นอนนะ
คือ คืออาการเป็นแบบนี้คุณโรจน์พอทราบไหมว่ามันปัญหามันเกิดจากอะไร
คือผมไม่ได้ตามคุณลุงแต่แรกเนาะผมก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นเพราะยาเป็นเพราะอะไรผมไม่แน่ใจฮะ
อืม อ๋อเป็นเพราะดินไหมเป็นเพราะ
เป็นเพราะดินหลายๆอย่างประกอบกันฮะ
การใช้ปุ๋ยที่ อย่างนี้ว่าสูตรไม่เหมาะสม
คืออย่างนี้ด้วยครับอาจจะเป็นจังหวะที่ว่าใส่8 24 24เนาะใบสุดท้ายใบที่3ฮะแล้วก็
อืม
มันแต่ผมว่าคงเป็นที่รากมากกว่า
อั้นน้ำ นะ
เออราก
รากมากกว่าเพราะว่ามันแตกใบอ่อนที่แรกนะมันแตกใบอ่อนที่จะผู้โรจน์ยังไม่มาบอกผมนะผม
เนี่ยครับ คือ
อืม
ของผมเองนะ
ครับ
พอมันแตกขึ้นใบอ่อนขึ้นมาอย่างเงี้ย มันคล้ายๆไม่มีน้ำเลี้ยงมันจะแห้ง
อืม
แตกใบอ่อนแล้วมันจะร่วงแล้วมันจะแห้ง
ฮะ ครับ
เมื่อก่อนแปลงนี้สวยไหมลุง
สวยครับไม่เก๊ครับไม่เก๊ฮะไม่เก๊ครับฮะ
ไม่เก๊เอาก็พอได้
อืม
แล้วอยู่ๆมามันเป็นอะไรก็มา
มันเป็นเมื่อปีที่แล้วนะลุงเนาะเป็นเมื่อปีที่แล้วฮะ
โอ้โห
ปีที่แล้วแหละ
ครับ
ปีที่แล้วเป็นแต่จริงๆแล้วแปลงนี้นะถ้าพูดถึงอายุมันนะ8
ฮะ
ปี7 ปี8 ปีเนี่ยทุเรียนกำลังแบบแตกเนื้อสาวสวยมากสมบูรณ์มาก
นะ ครับ เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆตามหน่อยเนาะ
ทุเรียนโตต้นมันก็ใหญ่
นี่ครับ
ๆอืม
มันก็พอนั่นแหละอย่างเงี้ย
พี่วิรัตพี่เห็นตรงช่อนี้ไหม
ครับ
ที่คือสังกะสีมันจะเป็นกลุ่มเป็นช่อนะอย่างเงี้ยฮะลักษณะพี่ดูฮะพี่ดูยอดนี้นะเนี่ยครับขาดธาตุสังกะสีอย่างหนักจะเป็นกลุ่มๆย่อๆย่อยๆฮะเนี่ย
อืม อืม
ฮะ
อ๋อ
นี่ลองแก้ฮะเดี๋ยวจะหายครับเดี๋ยวจะหายรับประกันได้ครับอย่างเงี้ย
อันนี้ อืม ตอนนี้เรามาแก้กันช่วยกันแก้ดูว่า
พี่วิรัตดูพี่มาดูฮะเนี่ยมันเหมือนรังนกอะครับเนี่ยพี่มาดูยอดนะ
อ๋อ
มันจะแตกกันตรงพุ่มพี่สังเกตไหมฮะเนี่ยมันจะเหมือนรังนกนะพี่สังเกตไหม
อ๋อนี่มันเหมือนรังนกเนี่ย
เหมือนรังนกฮะอย่างเงี้ยเนี่ยนี่อาการสังกะสีนะครับอาการขาดสังกะสีนะฮะ
นี่นะ เออ คือมันขาดธาตุสังกะสีนะครับผู้ชม
นี่ฮะมันเหมือนรังนกอย่างเงี้ยเหมือนรังนกเนี่ยเหมือนรังนกแล้วยอดปลายยอดจะแห้งร่วง เนี่ยเห็นไหมปลายยอดจะแห้งร่วงเนี่ยเราเข้าใจว่าเพี้ยจักจั่นฝอยกินแล้วร่วงไม่ใช่นะครับขาดสังกะสีอย่างหนักเลยฮะเนี่ย
อ๋อ
อย่างหนักเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องหว่านโดโลไมต์ก่อนโดโลไมต์กว่าจะทำงาน3
อืม
เดือนครับกว่าเริ่มปรับสภาพดินฮะ
อืม โอ
ต้องแก้พื้นฐานนะเพราะรากสำคัญ
้
เนี่ยอย่างต้นเนี้ย
อืม
ต้นนี้จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
หมดเลยใบไม่มี
เริ่มมา
อ๋อแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีใบอ่อนขึ้นขึ้นเยอะมากอะ
เออ เริ่มดีเริ่มดี
โอ้ยอย่างนี้มีกำลังใจนะ
เริ่มดีขึ้นมา
อืม
เนี่ยเริ่มพี่ลองดูนี้นะเปรียบเทียบกันเลยฮะพี่เปรียบเทียบกันเลย
อ้าว อ๋อ
นี่ครับพี่มันเริ่มมาสัญญาณส่งสัญญาณดีครับพี่ดูต้นนี้
อ่ะ อ๋อ
สัญญาณมันดีพี่เห็นไหมสัญญาณมันเริ่มมาฮะเนี่ยสัญญาณเริ่มมา
นู่นน่ะทั้งนั้นน่ะ
พี่ดูฮะ
นู่นทั้งนั้นน่ะแดงเลยขึ้นแดง
สัญญาณเริ่มมาครับพี่
เนี่ยสัญญาณเริ่มดีขึ้นนะ
เริ่มดีขึ้นฮะ นี่เดี๋ยวพี่มาดูตรงนี้ฮะกั้นถนนกันเองครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับมาดูได้ฮะมาดูได้พี่ลองดูครับ เนี่ยสวนนู้นนะฮะพี่เห็นไหม
อ๋อ
พี่ลองดูฮะเห็นไหมดูใบฮะเนี่ย
ครับ
มันจะ คือไม่ได้ใช้ตามค่าวิเคราะห์ดินอันนี้เชื่อร้าน
คือที่ ดินเนี่ยติดกัน
ถนนกั้นนะถนนกั้น
ติดกันแล้วก็
นะ
อาจจะเป็นว่าการดูแลเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่า
แต่ส่วนของลุงเนี่ยก็คือเริ่มฟื้นมาแล้ว
มันมาซื้อนะฮะแก้ให้ฮะ แต่จริงๆต้องโดโลไมต์นะจะยั่งยืนต้องโดโลไมต์
อืม
เนี่ยอย่าง
ฮะนี่
ครับ
แถวเนี้ยพอ
อื ม
ใกล้ออกดอกมาปั๊บ ใบเริ่มร่วง
นะ
พอใบร่วงเอาทีนี้ทำไงดอกก็ยังมีใบไม่มีแล้ว
อืม โอ
ครับ
เอาเราก็เร่ง้ใบมาฉีดยาเร่งใบ มันก็ไม่ทัน
อืมโอเคโอเคเลย
ใบก็ไม่มีเลี้ยงลูกเลี้ยงนั่น
เนี่ยเป็น
แล้วมีลูกได้ลูกมาลูกก็ไม่สวยแป้ว
ครับ
อืมดูต้นด้วยนะ เนี่ยดูครับ มันเป็นทั้งโครงสร้างเลยอะทั้งรากทั้งต้นทั้งอะไรมันมีปัญหาหมดเลย
ตัวอาหารพืชฉีดต้นฉีดอะไรได้หมดฮะ ไม่เป็นเชื้อรา ครับ แต่ผมว่าถ้าแก้จุดหายเนี่ยเริ่มออกแล้วผมว่าหายฮะ
ครับ
เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ว่าขาดสังกะสีฮะ
อืม
แต่พอดูงานวิจัยของดร.สุมิตาแล้วผมมองออกเลยว่าขาดสังกะสี
อืม ครับก็วันนี้คลิป สั้นๆนะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดด้วยก็
ครับครับ ครับพี่
อยากจะ ฝากคุณโรจน์นะฮะเป็น ผู้ชมนะกำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับตรงนี้อยากมีผมคิดว่าคงมีคนอยากจะถามอะไรอีกเยอะแยะมากมายมีอะไรบ้างคุณโรจน์อยากจะฝากกับผู้ชมตอนนี้ในฐานะที่
นะ
ดูแปลงนี้แล้ว
ก็ผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณลุงเนาะเพราะว่าคุณลุงทำด้วยใจอะครับ
อืม
ไม่อยากให้มาหมดกำลังใจเพราะว่าไม่รู้เรื่องธาตุอาหารเนาะ
อืม
อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะแต่ผมดูเผอิญผมโชคดีได้ดูงานวิจัยฮะแล้วก็มาบอกคุณลุงแล้วก็อยากจะย้ำอีกครั้งๆเหมือนหลายๆคลิปนะ
อืม อืม อืม
โดโลไมต์สำคัญครับต้องใช้
อืม
เลยฮะเป็นพื้นฐานโดยเฉพาะเราเป็นดินทรายนะ ถึงจะเป็นดินลูกรังก็แล้วแต่แต่ฝนตกบ่อยๆเนี่ยคุณ สังกะสีมันโดนชะล้างได้นะฮะแล้วยิ่งเราใส่8
ครับ
24 24อ่ะมันจะไปกดธาตุสังกะสีโดยตรงฮะมันยิ่งเป็นอันตรายต่อทุเรียนฮะถ้าเราไม่ใช้
ครับ ครับนี้ คุณลุงครับวันนี้ได้มาคุยกันมาเจอกันแล้วละแล้วหลังจากใช้มาระยะหนึ่งแล้วคุณลุงมีความรู้สึกยังไงบ้างครับโอกาสต่อไป
ก็รู้สึกว่าก็ดีใจขึ้นมานะเพราะว่าใบมันเกิดขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ยัง ปีนี้คง มีกินมั่งแล้วว่าหามันยังไงก็เห็นไหม
อืม
เพราะว่าใบมันก็ดีขึ้นมาแล้วอะไรแล้ว
คือมีความหวังขึ้น
ใช่มีความหวังขึ้น
อืมเดี๋ยวอย่างนี้
แต่ผมว่าเขาดี ยาเขาดี
นะไม่เป็นไรวันนี้สั้นๆนะเดี๋ยวอีก1 เดือน
ครับมาดูใหม่ครับ
ติดตามแล้วมาดูขณะเดียวกันโลกก็ต้องมาดูเป็นประจำเลย
เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาหวานโดโลไม้มาหวานให้คุณลุงนะ
ครับเดี๋ยวต้องมาดูเป็นประจำแต่ว่าอีก1 เดือนมาทำคลิปใหม่นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ยังไงก็ฝากผู้ชมติดตามคลิปนี้ด้วยนะฮะเราจะมาดูว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไหม
ครับเคสนี้เลยครับเคสนี้เลยครับ
ไปด้วยกัน เนาะคุณลุงเนาะไปด้วยกันเดี๋ยวผมจะมาช่วยนะฮะเป็นหลักฐานด้วย
แล้วเดี๋ยวคอยดูคุณลุงนะ ผมไม่ได้อะไรนะให้คุณลุงแจ้งต้นทุนการผลิตปีนี้เลยปีหน้าเลยครับ
โอเคเดี๋ยวมาช่วยกัน
เพราะเรา ใช่ครับ
ขอบคุณมากผู้ชมครับติดตามกันนะครับติดตามคลิปนี้นะครับขอบคุณคุณลุงทองมากๆครับขอบคุณ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
คุณ
ครับ
ผม
โรจน์มากๆสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ